ทุกวันนี้โอ้ยังไงขึ้นสนามบินมีเห็นไหม อะไรนะกระเป๋า โอ้ยกูเห็นแล้วก็ฮะ น่าจะเอารถกอล์ฟไปนะธุดงค์อะนะ ฮะ เออเอาเธอเอาเธอกูก็ไม่ได้ว่าหรอกกูเห็นแล้ว กูเห็นแล้วโอ้ลากกระเป๋าล้อแล้วนะพี่ล้อ นะ
นะครับหลวงตา
เป็นเครื่องขัดเกลากิเลสธุดงค์เนี่ย
ไม่ใช่เดี๋ยวนี้คือไปเดินกันแบบว่าเฉยๆนะ
ไม่ใช่อันนั้นมันเป็นภาษาพูดนะแต่ว่าธุดงค์ที่จริงเนี่ยพระอยู่วัดก็เป็นธุดงค์
อ่าใช่ ครับ
คือต้องถือธุดงควัตรถึงเรียกว่าพระธุดงค์ ธุดงควัตร สิบสาม ข้อเป็นเครื่องขัดเกลากิเลสอย่างหนักพระกรรมฐานเขาบอกฉันเอกาฉันทีเดียวมันไม่ใช่ทีเดียวอย่างเดียวอาสนะเดียวหมายถึงอิ่มไม่อิ่มถ้าลุกขึ้นอาสนะนั้นต้องหยุดกินเลยก่อนจะลุกทำไมมีไม้เกี่ยไม้จิ้มฟันแปรงฟันก่อนเพราะกลัวเศษข้าวติดอยู่ตาม ที่ฟันแล้วไปกลืนเข้าไปมันเป็นอาบัติ อาบัติทุกย่างก้าวเลยนั่นน่ะ ท่านถึงระมัดระวังมากพระกรรมฐานเนี่ยพอฉันเสร็จเนี่ยท่านจะจิ้มฟันหรือแปรงฟันก่อนบ้วนปากก่อนก่อนจะลุกจากที่นอนตื่นเดียวอย่างเงี้ยก็หมายถึง นอนปุ๊บเนี่ยตื่นขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะตื่นสี่ทุ่มห้าทุ่มก็ไม่นอนอีก จนแจ้งโอ้โหมันทำได้ยากมากเลยนะ นี่ก็คือดงคูดงควัต ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ทำได้ยากนี่พระกรรมฐานเอาเรื่องพระธุดงค์อะไรเขาเรียกอะไรเขาเรียกพระธุดงค์แล้วกันเขาเรียกเป็นภาษา แต่ว่าพระพระในสายกรรมฐานเขาเรียกพระไปเที่ยวเที่ยวหาสถานที่วิเวกเพื่อจะบำเพ็ญสมณธรรมเดินไปเนี่ยโอ้ยวันหนึ่งเนี่ยกลางคืนเนี่ยเดินทั้งวันส่วนมากจะเดินกลางคืนด้วยเพราะกลัวคนเห็น เห็นแล้วก็เดินถวายนั้นถวายเนี่ย เห็นไหมต้องหลบคนนะไม่ใช่ไปโดนโชว์นะ ทุกวันนี้กูว่าผู้ลงแฟชั่นโชว์แล้วกูว่า เขาเดินเนี่ยไม่เกินสองรูป สามรูป แล้วบางทีก็รูปเดียวไปเลยถ้าพรรษาเยอะๆ คือไปหาสถานที่วิเวก วันหนึ่งเนี่ยเดินเป็นสี่สิบโลอะไปไงไม่ได้อาบน้ำหรอก เพราะไปที่ไหนก็มืดค่ำแล้วใครจะไปไม่รู้จักว่าจะไปพักที่ไหน พอมันดึกมากๆก็หาที่พักที่เหมาะสมแล้วก็กางกลดนอนพักผ่อนตื่นเช้าแล้วก็ถ้าไม่มีหมู่บ้านบิณฑบาตก็เดินต่อไปอีก อยู่อย่างนั้นถ้าที่ไหนเหมาะสมอยู่แล้วสงบมาอะไรก็อยู่หลายวันหน่อยเป็นอย่างนั้นนะไปเดินเข้าป่าเข้าเขาไปนั่นน่ะไม่ใช่เขาเดินเข้าตลาด แล้วก็ถ่ายรูปไปเท่าทุกวันเนี่ย <laughs> ขนาดไปนั่งอยู่ถ้ำเนี่ยเอาหวาดวางไว้ยังถ่ายเองตัวเองเลย <laughs> ไปอยู่ไหนก็ถ่าย เลื่อมใสนะเลื่อมใสแต่ตัวเองอ่ะขนาดไปอยู่คนเดียวสองคนเนี่ยท่านยังห่างกันเป็นกิโลนะพระน่ะสมัยพวกกูน่ะอยู่บนเขาอ่ะ พออยู่ใกล้กันมันจะเดี๋ยวก็เดินมาคุยกันมันกลัวผี มันหาที่พึ่งไง ต้องอาศัยอยู่คนเดียวให้มากที่สุดนี่สมัยนี้ยังมี เสื้อไหมพรมมีหมวกไหมพรมมีถุงเท้าสมัยพวกหลวงตาเนี่ยไม่มีหรอกอังสะกันหนาวเนี่ย หมวกก็หายากมาก ถ้าไม่มีบารมีจริงๆอะนะ มีแต่ผ้าจีวรแล้วก็ผ้าสังฆาติ ปูลาดด้วย ผ้าผ้าอาบน้ำฝนไงแม้พระกรรมฐานจะมีบาทใหญ่ ไม่ใช่มีอำนาจบาทใหญ่นะ <laughs> บาทใหญ่นี่คือใช้เวลาฝนตกเนี่ยเอาจีวรเอาอะไรลงได้หมดเลยปิดไว้ อ่าการฝนได้ด้วยพระกรรมฐานเนี่ยจะดูออกไม่จะสะพายบาตรก็รู้ เชื่อไหมมันมีลักษณะอยู่เพราะว่าท่านฝึกถึงจะเป็นนาคยิ่งสายหลวงปู่มั่นเนี่ยรู้กันออกเลย ไม่ไม่ได้ไปดูสีผ้าหรอกรู้ข้อวัด เพราะว่าพระสายอรัญวาสีสายหลวงปู่มั่นเนี่ยจะฝึกมาแต่เป็นเป็นนาคตั้งแต่เข้านาคแล้ว เข้านาคก็ต้องท่องเอซ่าหั่งพันเตสุริจาราปานิบุตัมปีตังปะกะวันตังสรนังกัจฉามิ ต้องอักขระได้ด้วยต้องมีพี่เลี้ยงฝึกนาค เป๊ะเวอร์มากท่านอุปัชฌาย์ในพระสายกรรมฐานเนี่ยจะเป๊ะเวอร์มากแม้แต่การกราบก็ตาม กราบเนี่ยก็ต้องสอนการเบญจางคประดิษฐ์กราบยังไงแต่เวลาออกจากวัดเนี่ย จะสอนกันนะไม่ให้กราบกันนะอยู่บ้านโยมอยู่บ้านโยมจะภาษาเยอะภาษาน้อยไม่ได้เกี่ยงแค่ยกมือไหว้เพราะอย่าไปกราบกัน เห็นไหมข้าไม่ได้อยู่ในอาวาสทุกวันนี้เว้ย อยู่ข้างถนนยังกราบเลย แต่ว่างามไม่งามแต่ว่าพูดถึงมันจะรู้เลย เรื่องศึกษาข้อวัดปฏิบัติเนี่ยฟังคำพ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนเวลาจะไปถ้ำไปภูเนี่ยไม่ใช่ไปง่ายๆนะอาจารย์ท่านจะสอน ว่าถ้ำลักษณะไหน อันไหนไม่น่าเข้าไปไม่น่าอยู่ ท่านให้สังเกต ถ้าถ้ำไหนไม่มีแมลงไม่มีสัตว์ ไม่มีจิ้งจกไม่มีกิ้งก่าไม่มีงูมีอะไรเนี่ยอย่าเข้าไปอยู่ อากาศไม่ดี มันจะป่วย ขนาดสัตว์อยู่ไม่ได้ ท่านสอนกันขนาดนั้นนะถ้าจะไปนะนะ อันนี้ไม่ใช่เป็นลากกระเป๋าไป <laughs> โอ้ยเห็นแล้วก็ <laughs> ไปมาหมดแล้วฝึกมาหมดแล้วล่ะไม่ใช่เพิ่งมาพระสิ้นคิดจะไม่ได้ไปฝึกคือมันมีกฎในในพระธรรมวินัยในข้อวัดปฏิบัติอยู่แล้ว วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เป็นอย่างนี้พระ สามร้อยสี่ร้อยเห็นไหมแม่ชีสามสี่ร้อยเงียบกิ๊บ ในวัด เหมือนไม่มีพระมีชีเลยนะเข้าไปตอนกลางวันเนี่ย ทำข้อวัดบ่ายๆสามโมงจะออกมาตีตาดกวาดลานวัดกวาดถนนเห็นไหมสนทนาธรรมกันทุ่มหนึ่งสองทุ่ม ก็เหมือนกับให้กำลังใจอบรมธรรมพอเสร็จปุ๊บก็แยกย้ายกันไป ตีหนึ่งตีสองก็มาทำข้อวัดคือมาตั้งบาตรแล้วก็นั่งสนทนาธรรมกันตีสี่หมายถึงอบรมธรรมนี่แหละ ให้กำลังใจชี้ทางไปบิณฑบาตฉันเสร็จทำธุระเสร็จก็กลับเข้ากุฏิใครกุฏิมัน เงียบนี่คือผ้าป่า ในวิถีกุฏิเล็กๆอยู่ตามป่าตามร่มไม้เห็นไหมไม่ได้ใหญ่โตมโหฬาร อยู่แบบแบบนั้นจริงๆเห็นไหม ส่วนหน้าที่ของหลวงตาเนี่ย ผู้เป็นพ่อแม่ ต้องทำหน้าที่แล้วเลี้ยงลูกแล้ว จริงไหมปัจจัยสี่ที่อยู่อาศัย อีกฐานะหนึ่งแล้วทีเนี้ย จริงไหมรับแขกญาติโยมไปเยี่ยมไปอะไรอย่างเงี้ยนั่นเป็นหน้าที่ของครูบาอาจารย์แล้ว โดยโดยโดยความจริงมันเป็นอย่างนั้น หลวงตาไม่ได้รังเกียจว่าสายไหนถ้าตอยเต็มใจที่จะไปฝึกไปหัดเนี่ยยินดีหมดไม่ว่าท่านจะชั่วจะเลวยังไง นะนอกจากปาราชิกนะ